สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา ตัดกล้วย หอมนากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ลูกเขาก็ใหญ่แล้วนะคะ แดดส่องมากๆเลยนะคะ สีซีดเลย นี่ค่ะ ลูกเขาใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์ แก่พอที่บ้านไร่วังพยอมจะตัดได้แล้วนะคะ เป็นต้นที่ว่าเครือหักคอ ต้นลำต้นของเขาหักนะคะ นี่ค่ะ แต่ เราก็จะปล่อยพยุงไว้นะคะ ตอนนี้ลูกเขาใหญ่มากๆแล้วก็เลย จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเครือออกเลยนะคะ เราก็จะหยิบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือ กล้วยหอมนากนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้ที่เป็นขาวๆแบบนี้นะคะ คือ เป็นน้ำนะคะน้ำบาดาลนะคะที่สปริงเกอร์สะบัดมานะคะ กล้วยนี้เลี้ยงด้วย น้ำนะคะ เพราะว่าลำต้นของเขาไม่สามารถที่ จะส่งน้ำมาเลี้ยงลูกได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือกล้วยหอมนากของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ถึงเครือจะเล็กนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ แต่ลูกของเขาก็สมบูรณ์ดีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอา กล้วยออกจากหวีกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือใช้เลื่อยนะคะ ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะคะ หรือจะใช้เลื่อย ตัดท่อรีพาร์ทก็ได้นะคะเลื่อยชนิดนี้มีสองอย่างนะคะ มีเขี้ยวเล็ก หรือว่าฟันเลื่อยนี้เล็กกับฟันเลื่อย หยาบนะคะ เราจะใช้ตัดแบบนี้นะคะ กล้วยจะได้ไม่มีความ ไม่มีช้ำนะคะ นี่ค่ะ หวีงามไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือกล้วยหอมนากนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะใหญ่แบบนี้นะคะ กินเนื้อจะเนียนหอมหวานนะคะ เนื้อจะเนียนแต่ไม่เละนะคะ กินอร่อยมากๆเลยนะคะ การตัดใช้ ใบเลื่อยแบบนี้นะคะจะดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่คือกล้วยหอมนากนะคะ แก่จะจัดและจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะบ่มนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ